สวัสดีค่ะชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ ประจำปี 2562 นะคะ ปักษ์ที่ 3 นะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในระหว่างวันที่ 1 นะคะ ถึง 15 กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ในช่วงวันแห่งความรัก และวันตรุษจีนพอดีพอดีนะคะ ใส่สีแดงเลยนะ <laughs> นะคะในคลิปนี้นะคะ ก็ต้อนรับนะคะด้วยความสดใสก็แล้วกันนะคะ แล้วก็การทำนายคลิปนี้นะคะ ส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเหมือนเดิมนะคะ ใครทราบลัคนาดูตามลัคนาไทยได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบหรือว่าอยากจะดูราศีส้มปักหมุดวันที่ไว้ให้แล้วนะคะ จะดูตามลัคนาหรือดูตามราศีก็ได้นะคะ แล้วก็หรือจะดูร่วมกันก็ได้ ถ้าเกิดลัคนากับราศีไม่ตรงกัน นะคะ แล้วก็การทำนายคลิปนี้ทำนายให้กับชาวกันย์เป็นจำนวนมากๆค่ะ บางอย่างมันอาจจะตรงกับชาวกันย์ นะคะ เช่นคุณ <laughs> บางอย่างมันอาจจะตรงกับชาวกันย์ท่านอื่น นะคะ แล้วก็บางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ สลับกันเกิดขึ้นกับคนที่มีอิทธิพลกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นความบันเทิง ดูเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่าเดิมในรายบุคคล แอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามค่าครูมาจองคิวกับส้มได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลย ไม่ได้คุยกันนะ อยากคุยค่ะ แต่ไม่ได้คุย นะ มันโดนบล็อกอะ <laughs> ชาวกันอาจจะเป็นคนบล็อกเอง หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนบล็อกก็ได้ โดนบล็อกแน่นอนงานนี้นะคะ สามเหรียญหัวกลับไม่ได้มีการพูดคุยกันละ ตกลงกันไม่เข้าใจอะค่ะ ทะเลาะกันไม่ได้คุยกันไม่เข้าใจกัน นะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณคิดว่าการที่ตัวคุณโดนบล็อกอะนะ ชาวกัน คุณคิดว่าการที่คุณโดนบล็อก หรือว่าโดนไม่ให้เห็นอะไรบางอย่าง คุณคิดว่าเขาอาจจะมีคนคุยอยู่อีกก็ได้ นี่คือความสัมพันธ์ที่เป็นคนไกลนะ เหมือนใจมันห่างๆ ตัวมันห่างๆ แล้วคุณคิดว่าเขาต้องมีคนคุยอยู่อีกแน่นอน คุณคิดไม่ผิดค่ะ ถ้าขึ้นไพ่8ถ้วยขึ้นมาส้มเลยจะบอกเลยว่าคิดไม่ผิดแน่นอน นะคะ ความสัมพันธ์ความเป็นอยู่กับคนที่มีคู่กันแล้วนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์แบบเพื่อนกัน ความหวานลดน้อยลงไป มันมีสาเหตุ สาเหตุมันก็คือไพ่3ถ้วย อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีความรักซ้อนนะคะ มีความรักไปให้อีกคนหนึ่งมากกว่านะคะ คนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมันก็เลยมีความจืดชืดนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าชาวกันเองเนี่ยอาจจะยินดีนะ ที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบ third party ด้วยนะคะ อย่าอ่อนไหว เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ชาวกันย์นะคะ อาจจะมีถ้าชาวกันย์เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ชาวกันย์ก็อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงซะเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ซื่อซะเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชาวกันย์เนี่ย มีคนที่คุยเป็นชาวต่างชาติต้องระวังนะ การที่เขาจะมีอีโก้สูง แล้วก็ไม่ค่อยยอมคุณเลยนะคะ เขาจะไม่ค่อยนิ่งหรอก เขาอาจจะยอมคุณก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะไม่ค่อยซื่อกับคุณนะคะ สถานการณ์นี้พูดโดยรวมๆอ่ะ มันก็คือเป็นการที่แบบ ส้มมีความรู้สึกนะ มันเหมือนกับมีความรักซ้อนขึ้นมานะคะ แล้วก็ มันมีการที่ ไม่กล้าที่จะเริ่มทั้งๆที่อยากที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัย คือความสัมพันธ์ที่มีความรักซ้อน third party ด้วย นะคะ มันมีความรู้สึกที่ ไม่ซื่อสัตย์กันเต็มไปหมดเลย นะคะ ชาวกันย์อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ ทั้งนั้นที่บางทีก็อาจจะโดนอีกฝั่งบล็อกไปแล้วด้วย อีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะไม่เอาด้วยแล้วก็ได้นะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งว่าเขาจะเป็นยังไง ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ แสดงออกอย่างไรกับคุณนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในช่วงปักษ์ที่3นี้นะคะ 1 ถึง 15 ชาวราศีธาตุลมค่ะ คนนี้นะคะอาจจะเด็กกว่าคุณอ่อนกว่าคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีธาตุลม ชาวกุมมิถุนตุลค่ะ เขาพยายามจะหาจุดอ่อนจากคุณบางอย่าง เขามีการเหวี่ยง ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เหมือนกับไม่อยากจะส่องคุณแล้ว คนคนนี้บล็อกคุณ ไม่ให้คุณเห็นเขาในเรื่องบางเรื่อง แต่เขาสามารถที่จะแขวะคุณได้อยู่นะ เขาสามารถที่จะทำอะไรให้คุณเห็นเพื่อทำให้คุณไม่สบายใจ เหวี่ยงคุณแขวะคุณได้อยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาพูดอะไรออกมา หรือแสดงออกอะไรออกมาทางโซเชียลในช่วงนี้ คือเขาว่าคุณ นะคะ ชาวกันย์ นะคะ มันเป็นการมองหาจุดอ่อนแล้วก็แขวะกันนะคะ ประชดประชันกันนะ ชาวธาตุไฟค่ะนะคะ ได้ไพ่1ไม้เท้าหัวกลับ ชาวธาตุไฟคือชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เขากดดัน เขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณจริงจัง และเขามีความรู้สึกอึดอัดกดดันบางอย่างด้วย เขาอาจจะมากดดันคุณก็ได้ นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง ค่อนข้างดื้อ นะคะ แต่ว่า 9ถ้วยนะ แต่เขาก็เป็นคนที่จิตใจกว้างนะ เขาเป็นคนใจกว้าง นะคะ แต่ว่าเขามีตัวเลือกนะ คือเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่เอาเขาอ่ะ เขาก็สามารถที่จะไม่เอาคุณได้เหมือนกัน เขาก็มีตัวเลือกเหมือนกัน นะคะ ไพ่ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นชาวมีนกรกฎ แล้วก็พิจิกนั่นเองนะคะ คนคนนี้ใจกว้างใจใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่แบบ เหมือนทำให้ อีโก้เขามันลดลงไป ทำให้เขารู้สึกไม่ภูมิใจในตัวเอง เขามีสต็อกอีกเยอะ เขาสามารถที่จะไปหาคนอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ก็ได้ นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่ามีเรื่องของเพศที่3เข้ามาด้วย คนนี้อาจจะเป็นเพศที่3ก็ได้ นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีธาตุ ต่างๆ หรือราศีต่างๆเหล่านี้ขึ้นมากองรวมกันตรงนี้ค่ะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกันนะคะ คนคนนี้นะคะ ถามว่าคิดอย่างไรกับชาวกัน เขาบล็อกคุณ เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ เพราะว่าเขามีคนอื่นอยู่อีก และจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รักคุณเลยด้วยซ้ำไป นะคะ มันเป็นการที่เหมือนกับแบบ ส้มมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักอะ เพราะว่าคนเนี้ย คนที่เขารักมากที่สุดก็คือตัวเขาเอง เขาพยายามจะควานหาคนที่ สามารถมารักและรับความเป็นตัวเขาได้จริงๆ ซึ่งชาวกันอาจจะรับไม่ได้อย่างที่ชาวกันคิด นะคะ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆสำหรับคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะมีคนที่ อยู่กับเขาคุยกับเขาหลายคนมากๆ ซึ่งชาวกันอาจจะไม่โอเค ชาวกันอาจจะคิดว่าโอเคได้ แต่พอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์จริงๆ ชาวกันอาจจะ ไม่โอเคก็ได้นะคะ ซึ่งเขาก็รู้ดีอยู่แล้วเขาไม่ต้องการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับชาวกันนะคะ มันเป็นการที่แขวะ เอาคืนเท่านั้นเอง นะคะ เขามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงและเขานิ่งมาก ในปักนี้เขาจะนิ่งมาก ยังไม่มีการพูดคุยอะไรกัน เหมือนเป็นในเชิงสอนอะเป็นในเชิงมาสอน เป็นในเชิงแบบ ฉันรู้ดีกว่าคุณ และคุณไม่สามารถทำตามใจที่ฉันต้องการได้ ฉันก็ไม่เลือกคุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ การแขวะมันเป็นเหมือนการสอนคุณทำตัวเขาให้ใหญ่กว่าคุณด้วยซ้ำคนคนนี้ ชาวกันจะยอมรับได้ไหมอะชาวกันก็มีค่อนข้างมีอีโก้ นะคะ จากที่คิดว่าจะรับได้อะจากที่คิดว่าจะรับได้ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ คุณอาจจะไปเจอคนที่รับไม่ได้แล้วสอนคุณอีกด้วยว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้ นะคะ ชาวกันอาจจะไม่พอใจก็ได้มาดูบทสรุปนะคะ แล้วเขาอาจจะบล็อกคุณไปเลยก็ได้เนื่องด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่ได้รักคุณจริงๆก็ได้ ตัดไม่ขาดนะคะ8ดาบหัวกลับตัดไม่ขาดซองด้วยเอาเข้าไป <laughs> ส้มกับราศีกันย์นะคะตัดไม่ขาดค่ะ เจ็บนะแต่ตัดไม่ขาดส่องตลอดเลย ส่องด้วยนะคะบางทีบางอารมณ์ที่มัน หวั่นไหวอ่อนไหว นะคะส่องด้วยดื้อและจะส่องต่อไป นะคะและหวังว่าวันนั้นจะมาถึง หวังว่าความสัมพันธ์นั้นนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติ คุณจะได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติกับคนที่คุณปรารถนาแต่เขาไม่เอาแล้วแหละส้มมีความรู้สึกว่าเขานิ่ง นะคะ คือ ในปักเนี้ยนะคะส้มให้คำตอบได้แค่ว่าคนคนนั้นที่มีอิทธิพลกับชาวกันย์นะคะคนคนนี้อาจจะมีความเจ้าชู้ทำลายความรู้สึกชาวกันย์ค่อนข้างมากนะคะ เขาจะไม่ให้โอกาสอะไรชาวกันย์เลยนอกจากความอึดอัด ไม่มีการพูดคุยกันด้วยแล้วเขาจะนิ่งมาก ทั้งที่คุณอยากให้เขาเปิดโอกาสให้แต่เขาบล็อกคุณในทุกทางนะคะ จบเลยเนาะ คุณต้องกลับมาให้คุณค่าตัวเองละชาวกันย์นะคะมาดูวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากไพ่ออราเคิลนะคะ มันมีประโยชน์อะไรถ้าเราจะไปทู่ซี้ กับคนที่ ไม่ได้รักเรา นะคะ engagement ค่ะโอเคความรักอย่างที่บอกว่าชาวกันย์อาจจะมีความรักซ้อนนะคะซึ่งมันก็อาจจะเกิดความรักที่สุกงอมกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นนะคะ งานนี้มันอาจจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วแหละแล้วอยากมีความสัมพันธ์แบบรักซ้อนแน่นอนมันขึ้นมานะคะ let go of control issues นะคะ เนี่ยคุณอยาก control รีบไปไหน คุณอยาก control ตัวเองหรือควบคุมตัวเองมากจนเกินไป สถานการณ์ที่มันไม่ดีต่อใจ เอามันออกไปเลยอย่าพยายามไปควบคุมมัน คุณควบคุมอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะคะได้แต่ปล่อยมันไปสถานการณ์ที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจคุณทำให้มันเป็นดั่งใจไม่ได้นะคะ คุณไปทำให้คนอื่นเป็นดั่งใจคุณไม่ได้ค่ะ เขาก็มีความคิดของเขาเขาก็มีโลกของเขา เขาก็มีสิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ ในเมื่อเขาไม่ได้เป็นดั่งที่ใจคุณต้องการสิ่งเดียวที่คุณจะทำได้คือปล่อยเขาไป นะคะ trust นะคะสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อใจสถานการณ์นี้เรียกร้อง ความซื่อสัตย์นะคะตัวชาวกันย์เองอ่ะที่อาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับคู่ของคุณและอยากมีความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซึ่ง มันอาจจะมี คือฝั่งที่เขาจะเป็นที่คุณอยากให้เขาเป็นความรักซ้อนเขาอาจจะไม่โอเคกับคุณก็ได้ นะคะเขาอาจจะบอกคุณแล้วก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค นะคะแล้วก็ สำหรับชาวกันที่ เจ้าชู้ นะคะส้มอยากให้ชาวกัน ซื่อสัตย์ กับคนที่รักคุณก่อนดีกว่า นะคะซื่อสัตย์กับคนที่รักคุณนะก่อนที่คนที่รักคุณนั้นเขาจะหายไปจากคุณ นะคะ รักษาคนที่รักคุณไว้นะคะคนที่พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่กับคุณในทุกวันคนที่พร้อมที่จะเป็นคนของคุณจริงๆอย่าไปคาดหวังกับอะไรที่ เขาไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกับคุณได้และคุณก็รู้ดีอยู่อย่าไปคาดหวังปล่อยมันไป นะคะโอเคขอให้ชาวกันมีความรักที่ดีๆหันกลับมามองคนที่รักคุณ นะคะส้มเชื่อว่าทุกอย่างมันจะโอเค นะคะถ้าคุณกลับมารักตัวเองและรักคนที่รักคุณนะคะขอให้ชาวกันได้เจอคนดีๆด้วยก็แล้วกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ